สวัสดีครับทุกท่านนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนช่วงนี้กับพายุเข้าในจักหน่อยทั้งไทยเฮาบ่ว่าสิเป็นทางอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บ่แม่นแต่พายุอย่างเดียวไล่หมองไล่บอลก็บอกว่ามีแผ่นดินไหวพร้อมนะครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่ ชายแดนลาวเวียดนามลาวบาวครับเส้นทางสะหวันนะเขตเซโปนถึงนี่เลยนะครับ ข้ามไปนอนเวียดนามหนึ่งคืนนะครับบ่ได้ใส่หมวกเพราะว่าผมจะซื้อหมวกใหม่ ของแท้เลยอยู่เวียดนามนะซื้อกรุ๊ปใหม่นี่คือหลัก แดนมิตรภาพนะครับ605บ่ได้ใบหวย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าทางพุ่นเคยไปครั้งหนึ่งแล้วล่ะสำหรับตลาดนี่แต่ว่าจะไปทายตลาดแลงกับเช้า แต่บ่ฮู้ว่าฝนฟ้าหรือว่า แม่ค้าแม่ขายสิมีบ่เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับแสนได้บ่
3 อันแสน
เออ <laughs> สายมีบ่ สาย สายใช้น้ำ3 อันแสน ผมซื้อไปก่อน3 อันแสนถ้าผู้ใดอยากได้ คอมเมนต์มา สายแบบนี้เลย ผมไม่ได้แลกเงินดงแล้วครับขามาผมก็ใส่เงินกีบเลย จริงๆค่าเงินกีบก็จะสูงกว่าเงินดงอยู่ หน่อยหนึ่งบ้านต่อไปแต่ว่าแม่ค้าได้เงินกีบก็ดีใจอยู่ หน่อยหนึ่งคือกัน ตลาดแรงๆแล้วก็ เวียดนามนะครับเพิ่นจะ บ่รับของคือลาวเด้อเวลาเฮาซื้อของแล้วเฮาเอาของให้ เวียดนามคนเวียดนามเพิ่นจะบ่รับของเด้อครับเพราะว่าประเพณีบ้านเพิ่นถ้ารับของแล้ว ถือว่าต้องมีหยังตอบแทนคืนมา เพราะฉะนั้นเวลาเฮายื่นให้เพิ่นเพิ่นจะ บ่เอาเด้อครับเพิ่นจะบ่เอาหลายกว่าหรือเฮาบ่สมควรที่จะ หยิบยื่นให้เพิ่น แจกนะหรือว่าให้ไปกินนะซะ เพิ่นจะบ่รับเด้อครับ
ซื้อเห็ดบวก
เอาเว้าลาวอีกบาดนี่ข่อยมาไกลปานนี้ก็เว้าลาวตัวนี้ซื้อเห็ดปวกว่าซั่น เห็ดปวก ลาวบาวเวียดนาม คือเฒ่าแท้ แต่ว่าคนขายผัดมีแต่หนุ่มๆปาดโธ ปาดโธ ปาด บักหญ้า โอ้ย บ่ได้เบิ่งเห็ดเลยเบิ่งบักหญ้าโอ้ยคักไอ้นี่เนาะโอ้ย ส่งบักหญ้า
ยังไม่ละเลยเจ๊
เว้าเล่าก็ได้บ่เนี่ย ตลาดยามเช้าหรือยามแลงหลายๆเนี่ย ยามเช้าหรือยามแลงเขาเจ้าขายเครื่องหลายๆ ยามเช้าหรือยามแลงขายเครื่องหลาย
ยามเช้าก็ลายยามแลงก็ลาย
ๆบ่
ยามลายก็คือ
เพิ่นรับเงินกีบหรือรับเงินดง
ยามเช้า
ได้เบิดทั้งกีบทั้งดง
เงินกีบก็เอาเงินดงก็ได้
เอ้ยเอาเบิด
เอาหมด
บ่ต้องเป็นเงิน
เงิน
ใบไม้เอาบ่ใบไม้
ใบไม้ก็เอากุเก้าก็เอา
สาวเวียดนาม ชินเจ้าลาวอ่ะ คนลาวหรือคนเวียดนาม คนลาวจะคือว่าเวียดนามได้ อยู่เมืองใด อยู่เซโปนสาวลาวเด็กเซโปน
Lấy nửaนี้được không?
โอ้แล้วเว้าเวียดนามเก่งนำ
คนลาวคนเวียด
ข้ามไปข้ามมาบ่ แม่น มาลิ้น ปลาหมึกเวียดนามก็แซ่บเด้อครับเคยซื้อไปกินอยู่รสชาติดี เคยซื้อกับน้องคนนี้ล่ะนี่ สินเจ้า แล้วซื้อหยังก็ลืมล่ะ แล้วซื้อหยังก็ นก บ่แม่นนก นบ นบนก เดี๋ยวยังไงมา สัมภาษณ์เรา หูจักเพลงไทยอยู่ ซักโลโซ ขายหยังบุนี่ บ่หูจักซื้อมัน
มันล็อกมันล็อก
มันล็อก
มันล็อกไส้กุ้ง แซ่บเด้
จัง บ่จัก
เป็นแป้งใส่กุ้ง
เออ
มันล็อก เห็ดมันล็อก
บ่จักกิน เครื่องขายของขายมีหน่อไม้ เห็ดปวกนี่เบิด บานเบิดเด้อ อะโวคาโดเวียดนามบักพริกน่าจะเผ็ดคือกัน เห็ดปวกมีอยู่ เอาหอดใบมันมานำเด้อใบมันนี่สดๆอะโวคาโด ภาษาเวียดนามเขาว่าจังได เบอร์ เบอร์
ชื่อลิงนะ
ซื้อลิง
ชื่อลิงไปปล่อย
เอาเว้าลาวได้นี่
เอาคนลาวด้วยเว่า
บ่
เออ
เขาเจ้าเอาไปเลี้ยงหรือเอาไปกิน
เขาเอาไปเลี้ยง
บ่
เขาบางคนเขาก็กินก็มี
มันกัดบ่
เออมันไงชมันกัดเออตัวน้อยนี่มันบริกัดเหรอวะ อันนี้มันติดคนแล้วมันลึงคนแล้วมันบกัดดอก
บ่
แม่น
เอาข้ามไปลาวได้อยู่บ่
ได้เลยสิเป็นหยัง
บ่
เออ
โอ้
เฉพาะเห็นใน YouTube เจ้านี่นะ
จะเห็นข่อยอยู่ซะบ่
โอ้ยเห็นเลยเนาะเบิ่งตลอดอยู่
โอ้
เบิ่งเด้
จะข้ามมานี่เรื่อยอยู่บ่
ข้ามเรื่อยๆเลยบ้านข่อยใกล้ๆนี่นะใกล้ด่านนี่เด้ด่านลาวในบ้านข่อย
บ่ โอ้
บ้าน
เครื่องขายนี่ยามมื้อแลงนี่ยามมื้อเช้าได้หลาย
ยามมื้อเช้าก็หลายยามมื้อแลงก็หลาย
ประมาณนี้บ่
ยามมื้อแลงนี่แหละหลายคนนะ
โอ้
แบบมันหลายคนมาขายมันมีหลายชนชาติได้มาขายนี่
ส่วนหลายเจ้าเขาเจ้าใส่เงินดงหรือเงิน
โอ้ยเงินดงแหละเงินกีบก็ได้เงินดงก็ได้
บ่
เออมันแบบอยู่คือกันกับคนไทยเฮานี่แหละ
เออไทยลาวใกล้ๆกันเนาะ
แม่นแหละเออ
ใจหลายเด้อเอ้ยเด้อ บักเบอร์ บ้านเพิ่นเอิ้นว่าบักเบอร์เด้อ
เบอร์
หรือว่าอะโวคาโดบ้านเฮาครับแต่ว่าสาวลาวเอิ้นบักโดก็ได้อยู่นี่เอิ้นบักเบอร์
เบอร์
โลจักดง จักดง
15
15ต่อโลนึง
เออ
15ดงต่อโลนึงนะครับ ผู้สาว เช่นเจ้า สาวลาวหรือสาวเวียด
โซเวียต
ฟังเข้าใจบ่ เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ สาวเวียดนาม ใส่หมวกเท่แฮง หมวกงามหมวกงาม หมวกงาม
ชาวเวียดกะเอาซอยแม่ชาวเวียดขายเครื่องเด็ก
เอาหยัง
เด็กพักหญ้าเราขายค่ะ
เอาบักฮุ่งบ่
เออแม่นแหละ
เว้าลาวเก่งเลย
เรา
แต่คนลาวซะบ่
เป็นลาว
โอ้มาขายอยู่พี่ ขายอยู่ลาวกับขายอยู่เวียดอันใดขายดี
แม่เอาผัวอยู่เวียด
มาเอาผัวอยู่เวียดโอ้แม่ก็เลยมาขายอยู่พี่
ลาวหมด
ของป่าก็มีเนาะทั้งพี่เนาะ
นี่
เขาเจ้าขายจังซี่ตำรวจบ่จับบ่
บ่
ได้เลยอยู่พี่นี่บ่มีปัญหา
จับถ้าจะจับไปหาอยู่ป่า
หาอยู่ป่ามาขายโอ้ เขาเจ้าบ่ค่อยว่ากันเลยครับขายลิงขายกระรอกขายหยังได้เบิด
ขายหมด
โอ้คักอีหลี
เลย
ขวดเท่าใด
6 แสนดง
600,000 ดง ป๊าดแพงแท้
ชดๆเลย
แพงแท้แพงว่า
600,000 ดง
ขายหยังบุนี่ หมูย่
ย่อย่
อย่อย่อ
ย่อ
ขายหมูย่อ เดี๋ยวพายางเบิ่งตลาดลาวบาวได้ครับ อันนี้น่าจะเป็น บักกอกน้ำบ่ แม่นบ่บาด เอ้หน่วยใหญ่ป๊าดโจ ขอยว่ามันบักตูมเว้ยอันนี้อะโวคาโดนี่จักอยู่หรือว่าบักเบอร์ <laughs> บักเบอร์ อันนี้บักกอกน้ำ แอปเปิ้ล บักม่วงหน่วยใหญ่เด้อบักไม้บ้านเขาเจ้า โอ้เขาเจ้านิยมใส่หมวกแบบนี้บัด ว่ามันนั่น คือหมวกกันน็อกเห็นบ่เขาจะใส่นะ <laughs> เอาบ่จักอัน <laughs> จังคือเขาเจ้านิยมใส่หมวกแนวนี้เด้อหมวก แนวนี้เด้อคนเวียดนามมักใส่ กันน็อกว่ะ หมวกกันน็อกว่ะ หมวกเพิ่นมักใส่แนวนี้เด้อ ชินเจ้า ชินเจ้า เนี่ย
เมื่ออะไรไปเลย ไป
ซื้อปลาหมึกแข็ง
ปลาหมึกเวียดนามก็แซ่บเด้อครับแซ่บแซ่บ
เออ
เออ
ซื้อปลาหมึกนี่
เรามีแนวย่างให้พร้อมเด้อนะให้ซิมพร้อม
ฮะ ปลาหมึกนี่
ปลาหมึกเวียดนาม
ปลาหมึกเวียดนามมาเลยมันบอก
เขาเอิ้นนี่หยังเนี่ย เอิ้นหยังนี่ มัง มันคือหยังผักบ่
Là cái chim măng chúa măng.
สมผักบ่
Cái chi đứa măng
บ่รู้มันมี
măng mấy
หน่อไม้ บักเงาะเวียดนามเคยกินอยู่แซ่บเด้ สิ้นมันดีร่อนดี กินเจ้า คนลาวก็หลายเด้อครับมาขายของทางพี่เพราะว่ามันเป็นต่อเขต ลาวเวียดนามครับตลาดลาวบาว ยามเช้ากับคนหลายยามแลงกับคนหลาย เพิ่นใส่เงินดง เงินกีบก็เอาเงินดงก็เอาดอลลาร์ก็เอา
Đây dịch đây, dịch đây.
จินเจ้า
Xin chào bé. Chào.
Chào đâu hoa không chào nè.
ยิ้มแย้มดีเด้อครับ คนเวียดนามก็ได้
Hello.
โบฮัลโหลพร้อม หน่อไม้
Măng.
มังโอ้สมหน่อไม้เมื่อกี้นี่ เขาเอิ้นมัง
Măng.
มัง หน่อไม้นี่เอิ้นว่ามัง
Măng.
อันบักอะโวคาโดเอิ้นว่า เบอร์ปลาเวียดนาม ปลาอีหยังหมูนี่ตัวนี้น้อยหนึ่งเราเอาหัวออก
หน่อย
เอากระตัดตัดหัวมันออกเด้อ กุ้งน้ำปลาน้ำ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนี่ ออก
Cái bên Lao về.
ออก ออก หอยนี่นะออก ออก หอยออก
Bên Lao.
นี่เอิ้นว่าจังไดนี่ปลานี่ กา กา ออก เอาเด้อได้หลายภาษได้หลายคำมาเด้อมื้อนี้
Đốc đốc.
ด็อก ดับ
ปลาเนี่ยเอิ้น
ดับ
กากับ
Mông cả.
มอม มอม จักแม่นบ่แม่นโอ้
ฟังเอาหูเรื่องจักหน่อยเนาะ
Mông.
มอง
Mông.
มอง
Mông. Đốc.
แล้วตัวอะไรดิ
Báo luôn luôn lê lê.
แม่นอยู่บ่
Thức thức.
บ่แม่น
Mới mua lấy đôi nín đó mua ơi, mua đúng là
บ่จบ
ปลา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 
เอ้าเอ้า มองมองมองดัก เราไม่ใหญ่เนี่ยเราตัวไปเด้อขายปลาได้ส้นนี่ ปลาดปลา มีหอดอันหัวปลาแซลมอนเด้อ ปลาแซลมอนก็มี อันนี้ซื้อว่าจังไหน
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกเอ้ามันคือบ่เว้าเวียดนาม
Chị chú.
เวียดนามซื้อว่าจังไหน
Cá trê.
ฮะ
Cá trê.
อ้าว ด็อกคนวะ
Mẹ nêu.
คนนั้นว่าด็อกด็อกด็อก ด็อก
Ngoài nào đốc.
ส้นนี่เป็นขายพวกอาหารสดปลาไก่ ปูทะเลเป็นๆเด้อนี่เป็นๆเด้อ เป็นตะแซ่บแห้งเด้อ ปูทะเล ดิ้นๆเลยนี่ อาดโถ นี่ปูทะเลนี่ สด ปลา บ้านปลาแม่น้ำนะนี่เป็นปลาทะเลเลยนี่ ปลาทะเลเวียดนามมีหอดอัน ปลากระเบนหน่อย อันนี้ก็ปลาทะเลได้นี่ ปลาหมึก อันนี้ยังสุกแล้ว กินได้ พร้อมกินเลยสุก ดิบก็มี ปลาทะเล อู้อันนี้ปลา หยังนี่ ปลาทู เอาหัวเล่าเลยตัวนี้ ปลาทู
Chú đó xin đó.
โอ้ สุกบ่มีบ่สุกแล้วบ่มีบ่ บ่มี บ่มี ขายปลาทะเลหอยทะเล ปลาแม่น้ำก็มีอยู่ครับปลาใน ปลานิ่น ปลานิ่นนี่มี ไทยลาวมี ขาย ปลาได้ครับโซนนี้ บ่ได้ซื้อผักเด้อครับบ่ฮู้ว่าซื้อเสียจะเอาไปใส่เพราะว่าบ้านเพิ่นนี่ซื้อเอาให้บ่ได้เด้อครับเพิ่นจะบอกว่าการให้ของนี่ถือว่า บ่ดีนะครับสำหรับเวียดนาม เพิ่นจะบ่ค่อยฮับปานใดแล้วก็ถือว่า บ่สุภาพในการซื้อของแล้วก็ให้เพิ่นนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือกัน
Ông kia mua đầu chị với.
มี ส่งเครื่องมีเลี้ยงทรงเคียง นี่คนนี้ยังเว้าลาวได้ มีเหลือง แซ่บบ่
Đẹp ai ơi.
แซ่บ
คือ
ซี้นหยังไก่หรือหมู
หมู
หมู หมูภาษาเวียดนามเขาว่าไงแก หมูเพื่อนบ่
แฮว
แฮว แฮว บลับ บลับ
Bánh lọc.
แซ่บบ่
Sẹp.
มาซิม ขายจังได
6 phần.
ซาวฟัง
Cái này là 10 phần.
ซาวพัง
À, 6 phần.
แม่นลับ
Bên lọc.
จักแสบบ่แสบบาท
แสบนะ
แสบโอ้แสบก็แสบ โอ้มีแต่เงินกีบเงินกีบเลย
À ngân kịp. Em.
อีกอันหนึ่งเป็นสอง เป็นสองแล้วก็อันนี้10,000รวมเป็น50เด้อ
50 hả?
เนี่ยนี่50เอานี่อีกอันหนึ่ง
À อันหนึ่งเนี่ยอัน
20,000
Rồi 20,000 cái này อันหนึ่งเนี่ยlà 50.
อืม
Sáu đi, sáu 50.
เออเข้าใจกันแล้ว จนเมื่อย เผ็ดบ่
เอาเลยlà nhiều lắm.
เอาเฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดไป นี่แหละมันยากบางเว้ากันบ่เข้าใจนี่แหละกับเวียดนามนี่ บ่ยากหยังดอกบางเทื่อเพิ่นก็ฟังเฮาบ่เข้าใจเฮาก็ฟังเพิ่นบ่เข้าใจคือกันครับ อันนี้ถือว่าเป็นเขต ชายแดนซื่อๆเด้ครับเพิ่นจะเข้าใจภาษาลาวแน่แล้วมีคนลาวปะปนอยู่ที่เพิ่นค้าขายนะครับรวมไปถึง คนลาวที่ข้ามมาเที่ยว นะ เอา แนวมาขายแบบ ช่องเม็กไทยแบบ นครพนม กับคำม่วนนะสินะไปมาสัญจรกันครับ บาทเทื่อเด้อ แซ่บ เออแซ่บก็แซ่บเอ้าคือว่าลาวได้ซื้อซอยว่าซั่น โลเท่าใด
20,000
ซาวฟัง บักกันสมเส้งบ่ บักเกี้ยง
เอาก็เป็นสีเขียว
มันจะเป็นมาสมเส้งนะ เนี่ย 20,000
เออ20,000
ก็ยามันสม ก็ยามันสม บักเงาะเวียดนาม
งอเลย
เขียวเขียว บ่หวาน
บ้าน
บ้าน
ชิม
แม่นบ่แม่นฮะ
บ้านชิม
ชิม
เออชิม
เราถ่าย โลจักพัน
โล45ตอนนี้โล35
ก็เล่าได้อีก
เงินลาวเงินเวียดคือกัน
นี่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 
บ้าน
หน่วยหน่อยแต่ว่าเบิ่ง
มาบ้านชิมเลย
โอ้
บ้าน
เอ้า บ่มีในเด้อ
มีไหน
จับอยู่ เออเอาโลนึงเอาโลนึง
โล45
สีเขียวเด้อ
อันนี้เรากลัวละบาวเลย มักงอละบาว
เงาะเหล้าบ่าวเวียดนามนี่บ่
เวียดนาม
หวานอยู่ แล้วบ่ได้คุยดอกอีหลี
เออ เลย
ถือบัตร ผลไม้ กีบแล้วก็เอาดงแล้วก็เอาเอาเวิร์ด
ใส่ไก่แกง
เนาะแล้วมีเงินกีบสนั่นเลย เออแล้วแต่เราจะทอน เบิ่งเราจะทอนดงเราจะทอนกีบ
เงินดงđược không?
ดงก็ได้
เงินดงคือกัน
เออ
5,000
10คือกัน
5,000 5,000เงินดง
เอาคือได้ห้าคือว่าได้10
5,000เนี่ยเป็นนี่45
อ๋อ45อ๋อเด้อเด้อเด้อเอาเอา
Xin nhắn ai?
เอาเว้าเล่าก็ได้ อย่างอายว่าซั่น ซื้อหลายอย่างแล้ว เงาะซื้อแล้ว
นะ
บักหยังก็ ซื้อหยัง
ซื้อมาก็แซง
ปลากระเซ็ด
บักกะแซด บักงุ้นนี่นะ
ปลากระเซ็ด เออ
งานใส่ความอดทนนะครับเพิ่นยังมีอยู่เด้ออันเวียดนามสำหรับ
เออเวียดนาม
ห่านน้อยๆในการซ่อมรองเท้าขาดอยากเย็บใหม่อยากซ่อม เพิ่นก็มีหลายห่านเด้ทั้งเพิ่นก็มี แล้วก็ทั้งเพิ่นก็จะเป็นร้านตัดผมครับอันนี้ร้านซ่อมรองเท้า จะเป็นอาคารทรงกลมๆด้วยครับแล้วก็เพิ่นก็จะมีพวกของขายรองเท้า หมวกที่เขาเจ้านิยมใส่พอแล้ว หมวกแบบนี้เด้อ
ที่ก็ใส่
แบบนี้เลย มันเหมือนหมวกกันน็อกเด้อมันหมวกกันน็อกแต่ว่าเบิ่งทรงหนึ่งก็คือจังหมวกตีกอล์ฟนี่เว้ย
แม่นเด้อ
หมวกกันน็อกหรือหมวกตีกอล์ฟ จักดงล่ะนี่
Hả?
นี่
Ní hả?
อะ
75.
75ดง
Đúng.
75ดง ประมาณ บ่แพงเด้อครับ75 120 130 บาท อันหนึ่งเขาเจ้ามักใส่อยู่ นักเติบเด้อ หมวกกันน็อก แล้วก็เท่นำ ผมไปตลาดด้านในเห็นเขาเจ้ามักใส่ มันเหมือนกับหมวกแก๊ปแต่ว่ามันผัด โอ้
Thích quảng cáo rồi.
แข็งแรง น่าจะเป็นแบบกันน็อกได้
พอดีตัวละ
ตีกอล์ฟได้ หรือว่าจะใส่ไปไต่กบก็เอาลองเบิ่งแบบนี้เขาเจ้านิยมใส่นะครับ นี่40เพาะ
Ờ, xí xí.
40 พัน
Ừ.
บ่ถึง40 พันก็ประมาณ21 32 40 64 บาท64 บาท บายบาย เอาแล้วคือบ่ห้องนำ
Ờ. <laughs>
คือบ่ห้องนำ คือบ่เอ้า
Ồ, ồ.
มีจักสี มีหลายสีบ่
Ní xí ní là lái.
มีหลายสีเบิ่นเว้าลาวได้อยู่เด้อแถวๆนี้เพราะว่า
Ní lá xí.
คนลาวจะข้ามมาซื้อเครื่องฟังพี่หลายก็มีหลายสี
Ờ, lá xí.
หลายสีแต่บ่หลายใจบ่
<laughs>
สีได้บ่งาม แข็งแรงดีนะครับแข็งแรงดี
Đâm, đâm.
ดำ
Ừ. Xí đâm, xí đâm.
สีดำ
Ờ.
งาม เอาอันนึงอะ
À.
ใส่ถุง
Ờ.
เอาใส่ถุง
Ờ, áo tôi đi. Ní tôi đi. Tôi đi.
เอาตัวนี้
Cái chung.
ซื้ออันหนึ่ง ซื้อให้บ้านใส่ ย่านเวลาเราย่างหิวของล่มลงเฉยเลยบ่เป็นหยังนะ ได้หมวกใหม่ล่ะ อันนี้35เด้ แต่ว่าตัวนั้น40
ซับโอ้ ซ้ำๆกันเนาะ
เกือบซ้ำๆกัน
ซ้ำๆกัน
อยู่นี่จะใส่เงินกีบได้เลยบ่ต้องแลกเงินดงก็ได้
เงินยังก็ได้
เงินหยังก็เอาซะเงินหยังก็ได้
เงินยังก็เอา
เดี๋ยวนะสีดำเด้อ โอ้ต้องแก้มันก่อน
Đâu to nháy thì
หัวใหญ่เลยว่ะ
เข้าใจ
แบบนี้
ใส่เลย
ให้ลองหน่อยเด้อ อ้าว งามอยู่เด้อสีดำงาม
งามอยู่
เออสีดำ
ใส่ขับรถก็ได้น่ะ
ขับมอไซค์ก็น่าจะได้แต่ว่าตำรวจเห็นสิโบก
แม่นขับมอไซค์ โบกอยู่บ่
โบกกันแล้วนะบ่เคยเห็น สิว่าหมวกกันน็อกกันได้บ่เนี่ย เป็น แข็งแรงเนี่ยเป็นพลาสติกแข็งแรงดี เห็นเขาเจ้าใส่ในตลาดเขาเจ้านิยมใส่ เอาให้บัตรสีฟ้าสีชมพูมีหลายสีเด้อราคา64 บาทเอา40,000มีสีชมพูแก่ก็มีไนกี้ มีหลายสีนี่เด้อเนี่ย
สิเป็นแบบ
<laughs> คืออยู่ได
คือหมวกกันน็อกเด้อตัว
คือหมวกกันน็อกนี่แต่ว่าตำรวจคือสิจับอยู่ดอก
จับเดี๋ยวบ้านเฮา
ฮะ
จับเดี๋ยวบ่เหลือเด้อ
<laughs> คือสิได้เถียงกันโดนอยู่นะครับตำรวจ
เพิ่น
นี่นะครับ ห้างลาวบาว มีหลายอาคารด้วยครับขายของทุกชนิดของใส่ของสอย ด้านหลังก็จะเป็นพวกขายอาหารขายผัก มีปูมีปลาให้กันครับ ใหญ่ครับใหญ่ จากด้านลาวมาประมาณ500 เมตรนี่แหละครับ บ้านเพิ่นใส่ครับรถด้วยครับ
แม่นเบิดบ่
เอ้าใส่เบิดเลยแสดงว่าฮอตฮิตเด้อ เขาเจ้าฮอตฮิตอยู่ครับ ฮะนี่ก็แม่น
ใจกันนะ
โอ้ใส่แบบเขาเจ้าใส่หลายเนาะ บาดเห็นเขาใส่หลายนะ
เบิ่งซ้ายก่อน
ครับมอไซค์ครับยังเขาเจ้าก็ใส่บาดก็เลยว่าใส่ก็น่ามาซะ หันกลมกลืน <laughs>
อุ้ยใส่ครับ
โอ้เขาเจ้าก็ใส่บ่ได้บาด
แม่น
แบบนี้เลย
ใส่เบิดเลย
โอ้ฮอตฮิตเนาะ
ขับรถใส่
ผมพักอยู่โรงแรมนี่เด้อครับนี่ ใกล้ๆครับตลาดเลย ย่างเบิงเมืองน้อยหนึ่งนะครับ บาดกำลังใส่หมวกกลมกลืนกับเมืองเขา ร้านเบียร์ด้วยครับแต่ว่าเป็นเบียร์ลาว อยู่ลาวบาว จินเจ้า หน้าบ้านเขาเด้อครับเรียกว่าเขาปลูกสวนปลูกต้นไม้ประดับครับงามๆเขาเจ้าเฮ็ดกระถางนี่อู้คักเด้อ แล้วต้นไม้เขาก็ จัดสวนแบบสวยงามเด้อครับ เขาทา กุกไส้ตัวนี้แต่ว่าดัดไส้ดัดโมโหอ่านไว้จังใดได้อ่านเอาก็ได้อ่านออก อากาศเย็นๆครับครึมๆจักหน่อยช่วงแลงๆผมอยู่ที่ลาวบาวเวียดนาม ใกล้ๆกับด่านชายแดนลาวเวียดนาม ระหว่างเมืองเซโปนและก็เมืองลาวบาวแล้วก็ลาวบาวนี่บ่ฮู้ว่าเมืองอีหยังคือกัน คือสื่อสารกันยังบ่เข้าใจปานใดเลาะหาหม่องกินข้าวก่อน มาเห็นอัน บ่แม่นพญานาคครับเอิ้นว่า มังกร ส่วนมากสี เพิ่นนิยมใส่ก็จะเป็นสีแดงเด้อครับ เวียดนาม